อันที่จริงเขาน่าจะนั่งรถไฟฟ้าไปเนาะ จริงๆนะ
กลับไหม
อันที่จริงแล้วน่าจะนั่งรถไฟฟ้าไปนะครับเพราะว่า
กลับกลับไหมล่ะคะเอารถไปจอดไว้ที่บ้านแล้วก็นั่งรถไฟฟ้า
ไม่ไม่ ออกมาแล้วขนาดนี้แล้ว ก็ลืมไปไงว่ารถไฟฟ้าแล้วไปลง ลงแล้วก็ไม่นั่งวินมอไซค์อีก เพราะว่ามันสถานีมันไม่อยู่ใกล้ใกล้แถวรังสิตเนาะ มันอยู่พี่ ทั้งนี้ สองร้อยปี สิบสองกับสิบสาม Pro Max เหรอ
เขาเปรียบเทียบหน้าจอ
เวลาถ่ายเธอก็เอาเข้าใกล้ๆนู่นที่มันมา
ไม่ว่า
อยู่อย่างนั้นมันก็บังพ่อเนี่ยเวลามองกระจกก็มันก็บัง แล้วพี่น้องเอ้ยฮอด ไอ้นี่วะใส่วะ เซียรังสิต ฮอดเซียรังสิตแล้วพี่น้องเอ้ย ขวามือนี่เป็นเซียรังสิตเนาะแล้วก็ ทางฝั่งซ้ายก็จะจะเป็นในตลาดสี่มุมเมืองเนาะพี่น้อง ตลาดสี่มุมเมือง
บิ๊กซีไหนพ่อจะจอดบิ๊กซีไหน
เดี๋ยวนี้นั่นตลาดสี่มุมเมืองนี่เฮ็ดใหม่เด้อ ใครเข้าไปนี่
หลงเลยล่ะ หลงเลย
อืม ไอ้ที่เคยมาสมัยก่อนก็เคยเห็นแต่ตลาดอันเก่าเนาะ แต่ว่าถ้าเข้าไปตอนนี้รับรองว่าหลงแน่ ขนาดบ่าวสวรรค์เนาะเคยเข้าตลอดนะ เข้าประจำแหละตอนนั้นสมัยนั้นมามาเรื่อยเนาะ แต่เข้าไปเดี๋ยวนี้ก็
มายัง
ก็ยังจำบ่ได้เนาะพี่น้องหลง
อืม
มันบ่คือเก่า เขาเฮ็ดใหญ่กว่าเก่า
อหย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
เอออลังการกว่าเก่าแหม เห็นบ่พี่น้องตลอดเส้นทางยังบ่ยังบ่เจอแดดได้เลยพี่น้องเอ้ย
ไทยวัสดุ
ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปใกล้ ใกล้จะเข้าสู่รังสิตแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องคนใดอยู่แถวนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อพี่น้อง ว่าอยู่จุดใดหม้องใดเนาะ อยุธยา เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าเราสิ สิหาทางเข้าไอ้ ห้างฟิวเจอร์นี่พี่น้องเอ้ย บ่เคยมาจักเทื่อเด้อ เดี๋ยวจะเบิ่งว่าเราสิเข้า ฟิวเจอร์เนี่ยมันสิเข้าทางไหน
สิเขาถือว่า
อ่านี่ฟิวเจอร์อยู่ขวามือเราเนี่ย เห็นบ่ อันนี้เมเจอร์เนาะเมเจอร์แต่อีกฝั่งทางโน้นทางฝั่งทางนั้นน่ะสิเป็น
เจอ ฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์เนาะพี่น้อง แต่ว่า บ่าวสวรรค์ก็ยังมองหา ทางที่จะเลี้ยวเข้าไอ้ ฟิวเจอร์นี่มันอยู่หม้องใดเนาะขับไปเบิ่งเรื่อยๆก่อน บ่เคยมาเนาะพี่น้องเคยอยู่ รังสิตโอ้มันสิสิบปีก่อนพู้นน่ะ เนาะบาดนี้เข้าทางไหนเนาะบาดนี้ คันบ่เอารถมาเนาะเราก็ย่างขึ้นนี่โลด ขึ้นนี่ไปได้เลยพี่น้องย่างสะพานนี่เข้าฟิวเจอร์ได้เลยแต่ว่า พอดีว่าเราเอารถมาเนาะเราขับรถมาเองก็เลยว่า เข้าทางใดซั้นเดะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง ไสเนาะบาดนี้เนาะ อันดับแรกเนาะ อันดับแรกเราต้องไปยูเทิร์นก่อน <coughs> ไปหาที่ยูเทิร์นก่อนเด้อพี่น้อง นั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้วสะพานกลับรถว่าซั้น เราต้องไปยูเทิร์นก่อน
โอ้ย
ด่านพี่น้องด่านบ่รู้ว่าด่านอิหยังเนาะ บ่รู้ว่าควันดำหรืออิหยังบุ
ยาง ยางไปเอาคันนั้นเลยเหรอ ดักหนาคันนั้นเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
คันไหน
นู่นหลังรถตู้ทึบเนี่ย
อันนี้ทางเข้าโลตัสพี่น้อง
ก็ไปจอดไว้โลตัสแล้วก็ย่างไปโลด
เดี๋ยวกลับรถก่อน พี่น้องผม เนี่ยครับมันทางกลับรถ เดี๋ยวติดกลับรถก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันขึ้นทางไหนเนาะบัดนี้ แต่มันเขียนว่าทางกลับรถ สะพานกลับรถ อ๋อ มันขึ้นมาจั่งซี้ นี่พี่น้องเอ้ย พุ่นทางด่วนข้างบน
ตะกี้เสียย้านเดะขึ้นรถตู้มาเจ้าพาขึ้นทางด่วน เสียวเสียวย้านย้าน
เนี่ยพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่ สั่นไหมนะ
ฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์ อ๋อพี่น้องเลย โอ้ตายแล้วตายแล้วเลยพี่น้อง นั่นไปเข้าข้างหน้าอีกทีนึง เข้านี่ก็ได้เนาะ
เอาอย่างเงี้ยป้ายบอกว่าฟิวเจอร์อยู่เมื่อกี้
เนี่ย บ่เคยมาเนาะ
สิบปีแล้วบ่
มาเข้าฟิวเจอร์พุ่นน่ะ
บ่ได้มา
ตามเข้าไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย เนี่ย ฟิวเจอร์พาร์คว่าซั่นเลี้ยวขวา
โอ้โห มันต่อเติมมันสร้างใหม่เรื่อยแล้วเนาะเออ
โอ้ใหญ่มากเลยเนี่ยดูดิ
แบบบ่ได้มาโดนแล้ว
อย่าบอกเนาะบิ๊กซีบิ๊กซีหม้องนี้บ่มีแล้ววะ
กว้างมาก
แต่ก่อนมันเป็นบิ๊กซีเด้ต่อกับฟิวเจอร์ บิ๊กซีคือบ่มีแล้ววะ แต่ว่ามันยังอยู่ข้างใน เพราะว่าแต่ก่อนอาจจะเป็นบิ๊กซีนะตรงเนี้ย โอ้โห พี่น้องงง ตอนนี้บาวสวรรค์งงนะครับพี่น้อง หาทางเข้าห้าง ปุ่นปุ่นเห็นแล้ว รถเขากำลังเข้ากันอยู่ เอาออก เตอร์ แต่ ตรงไปก็เข้าได้
นี่เดี๋ยวบิ๊กซี
เออ ยังมีอยู่ เออ เออ ใช่ใช่เอองงง งงเลยพี่น้องงง เพราะว่า บ่เคยมาเทื่อไหม งงหลายตอนเนี้ย ยังยังใส่ไปก่อนก็ได้ พอแล้วเข้าห้างแล้วพี่น้องเอ้ย ถือไว้ จอด
นี่ได้บ่ มันอันนั้น
จอดอยู่ชั้นล่างนี่เหรอ มันขึ้นอีกได้ไม่ใช่หรอ
ได้ถ้าเจ้าจะขึ้นไป นี่เขานี้ก็ได้นี่ เยอะแยะนี่ถอยเขานี้ก็ได้
เนาะ อ๋อนี่เลยเนาะ
นี่ทางนี้ก็กว้างนี่ก็กว้าง หาหมุจอดเลยกันได้อพี่น้องเด้อ
จอดรถกันเด้อพี่น้อง